เอาละครับตอนนี้เรา จะ มา นมัสการไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐมครับ เราได้มีโอกาสไปธุระ ที่วัด ไม่ใช่ที่วัดที่สามพราน ไปที่สามพราน แล้วก็เลยผ่านวัดนครปฐม ก็เลย หาโอกาสเข้าไปนมัสการไหว้พระปฐมเจดีย์ พระพุทธ พระร่วง โรจนฤทธิ์ใช่ปะ น่าจะใช่นะ โอ้ สิ่งที่เชิดชู ภูมิภาคนี้ก็ต้องให้นครปฐมนะครับ สุดยอดอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเข้าสู่ นาบริเวณ ที่ช่วงข้างหลังมั้งเนี่ยอันนี้เขา ไม่เข้าไปอ่ะ อ๋อไฟแดง มหาธีรราชเจ้าลำลึก มหกรรมวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม ไปได้นี่
มันไปได้เราก็ไปได้ดิ
ไปได้ใช่ไหม
เออ
ไฟแดงไปได้ก็ไปแล้ว
เออ กลัวอะไร
เอาละครับไปข้างหน้าวนไป วนซ้ายวนขวา
ซ้ายวนซ้าย
วนซ้าย
ต้องวนซ้าย
วนซ้ายอย่างเดียว เฮ้ยชีวิต มีโอกาส ยังมีชีวิตอยู่ก็ไปมันช่วยครับไฟมันรั่ว มันรู้วันไหน คนที่มีอิสระในชีวิตน่ะ เป็นคนที่โชคดี ไม่ใช่ว่าคนที่เงินทองมากก็จะโชคดีนะครับบางครั้งบางคราวเขาไม่มีอิสระจะไปไหนล่ะ นอนกลัวหวาดระแวงกลัวใครจะมาโกงเงินกลัวใครจะปล้นมาจี้มาฆ่า แต่เราก็มีอยู่ มีกิน แต่ว่าไม่มีเก็บครับ <laughs> ไม่เก็บไม่รวยแต่ก็พออยู่ได้ แต่ไม่รวย
พอได้กิน
หัวได้กิน ไม่เป็นหนี้เป็นสิน เป็นหนี้บ้างนิดหน่อยแต่ ไม่ถึงกับพอกพูนนะ อ้ายยา นี่คือความจริงของคนของชีวิตนี่เอง มาสู่พระปฐมเจดีย์ เราวนว่ายไปเรื่อย มองเห็น <coughs> โอ้เห็นชีวิต สิ่งบางอย่าง ร้านค้ามาตั้งแต่เช้า เปรียบเทียบชีวิตเขากับชีวิตเราบางคนก็รวยก็รวยเหลือล้น บางคนก็หาเช้ากินค่ำ มัน แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้นั่นเอง ขยันปานใดก็ สู้คนที่ทำบุญมาเยอะแค่นั่งกับโต๊ะเซ็นอะไรแคลกก็ได้เป็นเงินเป็นล้านนะเป็นแสนนะ เดี๋ยวบางคนหาทั้งวัน ผมจะหลับขับตอนนอน พูดแล้วเศร้าใจ ชีวิตเนาะชีวิต <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราก็หาที่จอด จอดข้างหน้านู้นมั้งเนี่ย วนไปจอด ตามรถเก๋งไป เขารถตู้มีมั้ง พุทธสถาน นครปฐม นะครับเดี๋ยวเรา หาที่จอดครับแล้วได้วนขึ้นไปไหว้ บูชาดอกไม้ขึ้นไหว้พระดีครับ ตอนนี้เราจอดรถเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเดินขึ้นไป สู่พระองค์พระปฐมเจดีย์ ไหว้ บูชา พระร่วงโรจนาฤทธิ์ก่อน ยี่วนเรื่องนานครับวนผิดที่ครับ นาน ดีใจได้มีโอกาสมา สวยงามสวยงาม โอ้ องค์พระปฐมเจดีย์พระร่วงโรจนาฤทธิ์ นับว่าเป็น สถานสถาน อัน คนทั้งหลายมากราบไหว้บูชา ราชการ ค่าเช่า ค่าเข้าคนต่างชาติ60 บาท แล้วคนไทยเสียป่ะวะเนี่ย <laughs> เก็บ60 บาทเชียว ฮะ เอาละนี่เก็บเงินพวกน้อง มันมาขี้มาเยี่ยวประเทศเราเก็บตังค์หมดเนี่ย ก็มาล้างขี้มาอีก เก็บ60 บาทต่างชาติ เอามั่ง โอ้ สวยงามสวยงาม ร่วงโรจนาฤทธิ์ โอ้ สวยงามสวยงาม มีโอกาสผ่านไปผ่านมา ไปเข้าไปทูแทนดอกไม้ธูปเทียนกันนะครับ
อายุ90 หรือ 80 90 ก็ยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้สุดยอด
เราดอกไม้ธูปเทียนก่อน ดอกไม้ธูปเทียนก่อน
เราทำการค้าก็ร่ำรวยครอบครัวก็
มีโอกาสผ่านไปผ่านมา
ไปไหนก็
ไปได้เลยครับ
ปลอดภัย
เข้ากรุงเทพ
มีเหรียญดวง
ไปนมัสการ
เหรียญดวงดีนี่นะ ท่านจารึก
บรมโรจนฤทธิ์
ชื่อแม่คนเรานะต้องมีต้นกับทองนี่ยาวไปไหนแผ่นทองนี้จะไปอยู่ในพระอุโบสถ พระอุโบสถวัดพระปฐมเจดีย์เนี่ยนะ จะเจริญพระพุทธมนต์เช้าเย็นให้ทุกวัน ดูซิว่าท่านเป็นคงมีบุญขนาดไหน ไม่ต้องนิมนต์พระในวัดพระปฐมเจดีย์ไม่ต้องนิมนต์ท่านจะมาสวดมนต์ให้เอง นี่แหละสุดยอดนะคนเราเกิดมา อะไรที่ทำแล้วมี โชคดีอะไรที่ทำแล้วมีแต่ ร่ำรวย อะไรที่
ร่ำรวยร่ำรวย
ทำอะไรก็สมปรารถนา อย่างนี้แหละ ทุกท่านนะโชคดีทุกท่านลูกหลาน
บูชา เรา มาบูชากร พระป่า เฮ้ยไม่ใช่
ใจหายเลยมีถุงเดียว
สาธุ มีความสุขจัง โอ้โห ทองคำหนาเตอะ คนหลั่งไหลมา ไม่สาดสาย ว่าร่วง จำลองครับ ร่วงโรจนาฤทธิ์องค์จำลองโอ้ ทองคำหนาเตอะเลย เอาไปหลอมมั่ง ทองคำเปลวเอาไปหลอมละลาย <laughs> จะเป็นทองคำต่อ ขูดเอาขูดไป ขูดออกไปเข้าเบ้าหลอม อาจจะให้ได้อยู่ โอ้ สาธุ คำบูชาไหม เดี๋ยวเราไป ดูองค์ปฐมเจดีย์ครับข้างหลัง
รถนาอะไรที่มาหาหลวงพ่อนี่ปรารถนาอะไร
โอ้
ก็ขอกับหลวงพ่อ
ดู บริเวณข้างหน้า
ตั้งจิตตั้งใจให้ดีๆ
โอ้สวยงามสวยงาม
ขอสิ่งที่ท่านตั้งใจมาจริงๆ อย่าผิดพลาดท่านผู้ใจบุญ
ทัศนียภาพ จาก หลวงพ่อโรจนฤทธิ์มองไปทาง
นะแล้วก็แหงนหน้ามองทางหลวงพ่อด้วยนะอย่าก้มหน้า
ตลาดของนครปฐมเอง
ก้มหน้านะเหมือนกับคนพูดกันนะ เหมือนกับชาวบ้านพูดกันก้มหน้าก้มตามันก็ไม่รู้ว่าใครเป็น
เรามาดู เข้าไปชั้นในขององค์พระปฐมเจดีย์ นี่ ธิดาหุ่นจีนเนี่ย เทพเจ้าจีน จีนยังมาครองปฐมเจดีย์เลยครับ โอ้ นี่อะไรเอ่ย หัวแดงเลย <coughs> ป๊าบโอ้โหสวยงาม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ เขาเดินดูบริเวณรอบๆผมจะดีครับ นับว่าใหญ่ กว้างใหญ่ <coughs> ส่วนมากคนจะมาเข้าไหว้นมัสการหลวงพ่อร่วงรัตนฤทธิ์ ก็กลับไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมชมพระธาตุ คำบูชา ค่าเท่าไหร่ ผมก็มาบ่อย นะ พระบูชา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงเข้าถึงพระพุทธธรรมสงฆ์พระอริยสงฆ์ เป็นไปทุกชาติไปข้าพเจ้าขอกราบบูชาสารุมลานิกธาตุพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยระลึกถึงพระอัน คุณอันประเสริฐหาไม่เยือนนี้ได้จงกระทำบารมีนับชาติมิถ้วน เพื่อตรัสรู้อนุตตรสัมมาโพธิญาณประกาศธรรม ประกาศพระธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณ พร้อมกอบพระกราบพระธรรมพระอริยสงฆ์ขอตั้งสัจจะอธิษฐานด้วยอานิสงส์ผลแห่งบุญที่พึงปัจจัยให้ ที่พึงเป็นปัจจัยให้เข้าถึงพระนิพพาน แม้ต้องเกิดในภพชาติใดขอให้เกิดในสุคติภูมิภายใต้ร่มเงาพุทธศาสนา ได้พบสัตบุรุษผู้รู้ธรรมอันประเสริฐมีสัมพันธ์มีกายสัมพันธ์ที่ดี ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตรและสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป มีโอกาสฟังพระธรรมมีโอกาสฟังธรรมประพฤติธรรมอันถูกต้อง กรรมใดที่ล่วงเกินต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์และสรรพสัตว์ทั้งหลายในอดีตกาลอดีตชาติก็ตาม ปัจจุบันชาติก็ตามขอกราบอนุโมขอกราบขออโหสิกรรมทั้งหลาย ขอกุศลบุญขออุทิศส่วนกุศลบุญที่ข้าพเจ้า กุศลที่แด่ท่านผู้มีพระคุณทั้งญาติพี่น้องเทวดาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าเจ้ากรรมนายเวรตลอดถึงท่านที่ขวนขวายกิจที่ชอบ นรงค์ซึ่งประโยชน์ต่อชาติพุทธศาสนาและมหากษัตริย์อัน ทั้งที่เป็นมนุษย์และอมนุษย์ขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายดังกล่าวมานาไม่จงเป็นผู้มีความสุขคุณาทุกกันเทิน ทุกขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้ดูคลิปนี้ได้อนุบุญสูงบุญกับผมด้วยนะครับสาธุ <laughs> เอามาไป ทำบุญก็ตั้งสัจจะอธิษฐานนะครับแบ่งบารมี แบ่งด้วยใจแบ่งด้วยความปรารถนาอันดีงามเขาเนี่ยนะ มีรอบนอกรอบในด้วยนะ เราเดินรอบใน โอ้โห รอบชั้นบนอีกชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง โอ้โห ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ โอ้โหร้อนครับร้อนเดี๋ยวเข้าร่มก่อน ร่ม ร่มชายคานี่บังก็ยังดี โอ้ ดีครับดีดีดี ทางออก ใช่ป่ะ อ๋อ ที่เราเข้าทางไหนอ่ะ เข้าทางนี้เนี่ย เกือบเดินเกือบหลงครับที่เขาเอากันครับ เอาละครับ อ๋อเห็นองค์ปฐมสูงใหญ่เซนสง่า แล้วก็มีความปิติปลาบปลื้มยินดี ขอเราในสงฆ์ทั้งหลายนะที่ใครจะมาชมคลิปนี้ ได้บุญกุศลพร้อมแม่คุณนะครับมาสาธุ ยุ่งแล้วครับ ผมออกมาผิดทาง <laughs> ยังไม่ถึงรอบที่เราลงรถนฤทธิ์ที่อยู่แล้วครับ ให้เวลาคันเดินบรรยากาศ ข้างนอกครับ ไม่ได้ครับ ร่มรื่นมีต้นมะขามอะ ที่พอขึ้นได้มั้ง หนุ่มสาวมาอยู่กันหนุ่มสาวหนุ่มสาว โอ้โห มองเลยได้ไกลครับได้สวยงาม มันกว้างแล้วมันยากจนเดินนึกที่จะถึงแล้ว แต่มันยังไม่ถึง ที่เข้าไปดูสักหน่อย โอ้โหองค์ใหญ่นี่ โอ้ โหเห็นใบหน้า ครับขึ้นไปหน่อย โอ้ย ไอ้ยะ เบลเลอร์เลย องค์เบลเลอร์เลย นั่นสวยงาม โอ้โหใบหน้าพระพักตร์รูปร่างได้สวดส่วน สวยงามมาก โอ้ไม่ได้เคยขึ้นมาเลยครับเนี่ย ไม่คิดว่าจะมีพระองค์พระที่จะสวยงามขนาดนี้ สาธุ ทำบุญหน่อยทำบุญสักหน่อย ทำบุญสักหน่อยเดี๋ยวมาแล้ว ไม่พลาดโอกาส บริจาคองค์ปฐมเจดีย์ ครับมีน้อยทำนะครับ สาธุพระรูปองค์งามพระพักตร์งามมาก สวยงามสวยงาม เดี๋ยวขอถ่าย <coughs> เราทั้งองค์ดิ นี่ โอ้ สวยงาม งามอารามแท้ ไอ้ยะ โอ้ อ๋อนี่นะครับพามาชมก็เดี๋ยวได้เดินทางครับ ไปลงทางลงแล้วถึงที่จอดรถแล้วแค่นี้ก่อน ตอนนี้เรา นำเอาประวัติที่เรา พอจะหามาได้ครับ วัด ของพระองค์ที่หนึ่ง มีเขาเรียกว่าสร้าง ครอบกันเอง องค์สวนเจดีย์องค์ที่หนึ่ง พระราชอาจารย์ของพระราชอารามชั้นเอก มี พระกษัตริย์เป็นหนึ่งของในองค์ดีทรงบาทคว่ำสูง18 วา 2 ศอก สร้างมาพุทธศักราช 2910 12996 ในโกณอุตระ ที่ประมาณ 2204 ที่องค์ที่สอง พระปรางนกสูงเท่านกเขาโนนสูง42 วา 2 ศอกสร้างมา5 พ.ศ. 569ประมาณ 1970 ในทลายวดี องค์ที่สามพระระฆังคว่ำในพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ทรงสร้าง ครอบเจดีย์อีก 2396 สูง 120 เมตร บรรจุพรรษาที่ได้ไว้เป็นประธานราชการของหล่อโบราณทั้งหลายอายุ ได้ 143 ปี ในปัจจุบัน